คุณกำลังมองหารถกระบะที่มีความแข็งแกร่ง ทนทานและมาพร้อมกับฟีเจอร์ล้ำสมัยอยู่หรือไม่ คุณต้องการรถที่สามารถลุยทุกเส้นทางได้อย่างง่ายดายหรือเปล่า ถ้าใช่นี่คือ Toyota Hilux Revo 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและคุณสมบัติที่พัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มสมรรถนะและประสิทธิภาพของรถคันนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจทุกจุดเด่นของ Toyota Hilux Revo 2025 เพื่อดูว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณหรือไม่ Toyota Hilux Revo 2025 เป็นรถกระบะที่ได้รับการออกแบบให้มีความแข็งแกร่งและมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมโตโยต้าได้เพิ่มตัวเลือกเครื่องยนต์และเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อให้สามารถรองรับทุกสภาพถนนและสภาพแวดล้อมได้ รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 28 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์และแรงบิด 500 นิวตันเมตรในรุ่นเกียร์อัตโนมัติส่วนรุ่นเกียร์ธรรมดาจะให้แรงบิด 420 นิวตันเมตร นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 24 ลิตรที่ให้กำลัง 110 กิโลวัตต์และแรงบิด 400 นิวตันเมตร โตโยต้ายังได้เพิ่มระบบ V-Active Mild Hybrid ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ประกอบไปด้วยมอเตอร์เจเนเรเตอร์ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ และตัวแปลงไฟ DC DC ระบบนี้ช่วยให้การใช้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยไม่ลดสมรรถนะของรถ Hilux Revo 2025 จึงเป็นตัวเลือกที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและเหมาะสำหรับการใช้งานในทุกสถานการณ์ ขนาดของ Hilux Revo 2025 จะแตกต่างกันไปตามรุ่นโดยมีความยาวตั้งแต่ 5,260 มิลลิเมตร ถึง 5,330 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,800 มิลลิเมตร ถึง 2,020 มิลลิเมตร และความสูง 1,750 มิลลิเมตร ถึง 1,880 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,085 มิลลิเมตร ทำให้รถมีเสถียรภาพและสมดุลในการขับขี่รุ่นนี้ยังเหมาะสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดด้วยมุมไต่ 29 องศา 30 องศาสำหรับรุ่น GR Sport และมุมจาก 20-27 องศาพร้อมความสามารถในการลุยน้ำลึกสูงสุด 700 มิลลิเมตร ทำให้สามารถข้ามแม่น้ำหรือทางน้ำได้อย่างสบาย Toyota Hilux Revo 2025 ยังมีความสามารถในการลากจูงที่ยอดเยี่ยม รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อสามารถลากจูงได้สูงสุด 3,500 กิโลกรัม และรับน้ำหนักบรรทุกได้ตั้งแต่ 780 กิโลกรัม ถึง 1,310 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับรุ่นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ดีเซลอยู่ที่ประมาณ 69 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ถึง 81 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร โดยมีความจุถังน้ำมัน 80 ลิตร ทำให้สามารถเดินทางได้ไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ภายในห้องโดยสารของ Hilux Revo 2025 ได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและการใช้งานที่ครบครัน สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 3-5 คนขึ้นอยู่กับรุ่นมาพร้อมกับพวงมาลัย Power Column พวงมาลัยที่ปรับได้และระบบ Infotainment สมัยใหม่ด้านความปลอดภัยยังครบครันด้วยถุงลมนิรภัย ระบบล็อกกลางประตูล็อกไฟฟ้าและระบบป้องกันการโจรกรรม ดีไซน์ภายนอกของ Hilux Revo 2025 มีความดุดันและทันสมัยกันชนหน้าตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black กระจังหน้าแบบทรงสี่เหลี่ยมคางหมูที่ล้อมด้วยขอบโครเมียม ล้ออัลลอยมีให้เลือกทั้งแบบ Machine Finish และ Super Chrome กันชนหลังมีทั้งแบบเหล็กพ่นสีและแบบโครเมียมทำให้รถดูสปอร์ตและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น โตโยต้ายังมีอุปกรณ์เสริมสำหรับ Hilux Revo 2025 เช่นหลังคากระบะเต็นท์แบบติดรถ roll bar ดีไซน์สปอร์ตเครื่องชาร์จไร้สายและระบบตรวจสอบแรงดันลมยางทำให้สามารถปรับแต่งรถให้เหมาะกับการใช้งานได้อย่างอิสระ ในตลาดรถกระบะ Toyota Hilux Revo 2025 เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งแต่คำถามคือในแง่ของความทนทานและสมรรถนะมันสามารถเอาชนะคู่แข่งได้มากน้อยแค่ไหน หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์และเทคโนโลยียานยนต์